ยิง ห้า ประตูใน ห้าสิบเจ็ด นาที ช่วยให้ทีมแมนซิตี้เอาชนะไป เจ็ดต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบต่อไปของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ โอ้กับสถิติของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมที่แมนซิตี้ถล่มไลป์ซิกกันนะครับ ก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามกับเรื่องราวหลังเกม เรื่องราวของการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลได้ที่ช่อง wowfootball นะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีทัวร์อย่าง Real Fan Travel นะครับ ใครอยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษก็ติดต่อกับ Real Fan Travel ได้เลยนะครับ ตอนนี้มี สอง ทริปดีๆ รออยู่ก็ติดตามได้นะครับ มาพูดถึงกันเลยครับ โอ้โหเกมรอบน็อกเอาท์ครับ สิบหก ทีมสุดท้ายแมนซิตี้เล่นในบ้านเจอกับไลป์ซิก เกมแรกเสมอกันมา หนึ่งต่อหนึ่ง เกมนี้นี่แมนซิตี้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ในช่วงนี้คงไม่ต้องอะไรมากนะครับ มาสาธยายถึงเกมที่เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ยิงคนเดียว ห้า ประตูนะครับ ก็โอเคแหละในเกมนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของประเด็นผู้ตัดสินที่มีการวิจารณ์กันหน่อยกับจุดโทษที่แมนซิตี้ได้ประตูแรกนะครับ แต่ว่าก็ คงไม่ใช่สาระสำคัญไปนอกจากสถิติที่ฮาแลนด์สร้างได้ในการทำประตูวันนี้นะครับ กับ ห้า ประตูของเขานะครับในเกมที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เนี่ยวันนี้ที่แมนซิตี้เล่นกับไลป์ซิกฮาแลนด์มีโอกาสยิงทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ แล้วก็ทั้ง แปด ครั้งเป็นการยิงเข้ากรอบหมดเลยนะครับ แล้วก็ได้ ห้า ประตูอย่างที่บอกไป แล้วเป็นการยิง ห้า ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกเกมเดียวเนี่ยเป็นคนที่ สาม นะครับ โดยที่ฮาแลนด์ใช้เวลาแค่ ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ สองคนก่อนหน้านี้คือเลโอเนลเมสซี่ เมสซี่เนี่ยใช้เวลาในเกมนั้นถึง แปดสิบสี่ นาทีถึงยิงได้ ห้า ลูกนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งคือหลุยส์อาเดรียโนวันนั้นก็ใช้เวลา แปดสิบสอง นาทีในการยิง ห้า ประตู ความจริงในแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่เคยมีใครที่ยิงประตูได้นัดเดียว หก ลูกเลยนะครับ น่าเสียดายที่ในเกมนี้เนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาโรคจิตไม่พอนะครับ โอ้โห เป๊ปนี่ถ้าปล่อยฮาแลนด์อยู่ในสนามต่ออาจจะยิงเพิ่มมาได้แต่ว่าเขาถอดฮาแลนด์ออกนะครับ ในช่วงนาทีที่ หกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับ ก็เลยทำให้ฮาแลนด์ไม่ได้ยิงประตูที่ หก แล้วก็จะสร้างสถิติใหม่นะครับ แต่แค่นั้นก็เป็นสถิติอยู่แล้วนะครับ นอกจากการยิง ห้า ประตูที่เป็นสถิติของฮาแลนด์ที่ร่วมกับเมสซี่แล้วก็หลุยส์อาเดรียโนแล้วเนี่ย ในแชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็มีการทำสถิตินะครับ ฮาแลนด์แตะหลักยิงในแชมเปี้ยนส์ลีก สามสิบ ประตูในเกมนี้นะครับ ซึ่ง สามสิบ ประตูที่ฮาแลนด์ทำได้เนี่ยใช้เวลาในแชมเปี้ยนส์ลีกไปแค่ ยี่สิบห้า เกม ซึ่งไม่เคยมีผู้เล่นคนไหนที่ใช้เวลาในเกมน้อยขนาดนี้นะครับ โดยที่คนที่เป็นสถิติเดิมในการยิง สามสิบ ลูกในแชมเปี้ยนส์ลีกคือรุดฟานนิสเตลรอย ต้องใช้เกมถึง สามสิบสี่ นัดนะครับ ถึงจะยิงได้ สามสิบ ประตูแต่ฮาแลนด์บอก ยี่สิบห้า นัดก็พอแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับ การยิงได้ สามสิบ ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ก็เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ถึง สามสิบ ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยอายุ ยี่สิบสอง ปีกับอีก สองร้อยห้าสิบหก วันนะครับ ซึ่งสถิตินี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ เอ็มบัปเป้ทำ สามสิบ ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกในเวลาที่เขาอายุ ยี่สิบสอง ปีกับอีก สามร้อยห้าสิบสอง วัน ก็โดนทางด้านของฮาแลนด์ทำลายไปร่วมๆร้อยวันได้นะครับ ในขณะที่นอกจากนั้นแล้วนะครับ การที่เขาทำ สามสิบสาม ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกจากการเล่น ยี่สิบห้า เกมเนี่ยก็รอได้เลยนะครับ ดีไม่ดีในซีซั่นนี้เนี่ย สามสิบ ประตูที่ตอนนี้มันถึง สามสิบสาม แล้วถูกไหมโจทย์ต่อไปคือ สี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวได้ทำลายกันอีกแน่นอนนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าดีไม่ดีในฤดูกาลนี้เนี่ยฮาแลนด์แตะถึง สี่สิบ ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับวันนี้เนี่ยการที่เขายิงได้อีก ห้า ประตูนะครับ ก็เป็นการทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดต่อหนึ่งฤดูกาลของแมนซิตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแมนซิตี้เคยมีผู้เล่นที่ยิงประตูสูงสุดต่อหนึ่งฤดูกาลที่ สามสิบแปด ประตูนะครับ แต่ว่าสถิตินั้นเนี่ยอยู่ยั้งยืนยงมา เก้าสิบสี่ ปีแล้วครับ วันนี้ฮาแลนด์ทำประตูที่ สามสิบเก้า ในทุกรายการให้กับแมนซิตี้ก็ทำลายสถิตินี้ไปอีกหนึ่งสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน สามสิบเก้า ประตูที่ทำได้นี่มาจาก ห้า แฮตทริกด้วยนะครับ ก็โอ้โห ถือว่าความจริงเขาก็เพิ่งมีประเด็นที่คุยเรื่องฮาแลนด์กันมาก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยฮาแลนด์สัมผัสบอลน้อยไปหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะถ้าฮาแลนด์หรือว่ากองหน้าคนอื่นมาอยู่กับแมนซิตี้จะยิงได้มากกว่าฮาแลนด์หรือเปล่า แต่ว่าโอ้โหกับสถิติที่ฮาแลนด์ทำมานี่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ เป็นศูนย์หน้าที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ แล้วก็ต้องใช้คำว่า มีอะไรให้เขาทำลายอีกเยอะแน่นอนนะครับ กับการที่ฮาแลนด์เล่นอยู่กับแมนซิตี้มีทั้งองค์ประกอบที่ดี แถมตัวเขาเองคุณภาพก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว กับ ห้า ประตูในเกมวันนี้ก็มาครบเลยนะครับ จังหวะการเข้าฮอต จังหวะการหาพื้นที่ จังหวะการยิงจุดโทษ ลูกกลางอากาศ โอ้ มีครบเลยครับสำหรับฮาแลนด์ในเกมนี้ ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าสถิติของแมนซิตี้หรือว่าฮาแลนด์จะทำลายสถิติอะไรกันอีกหรือเปล่านะครับ นั่นคือเรื่องราวของ wowfootball ในวันนี้ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับท้ายคลิปกับ Real Fan Travel เราก็มีโปรแกรมดีๆ สอง โปรแกรมครับ ไปดูฟุตบอลที่อังกฤษก็ติดตามรายละเอียดกันได้ วันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
Real Fan Travel ครับขอเสนอทริปดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษในช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับสี่คู่ใหญ่นะครับทริปแรกครับกับช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับใครอยากจะไปชมเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าสนใจมากๆนะครับกับสองเกมใหญ่ ขณะที่ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับอีกสองเกมบิ๊กแมตช์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้เนี่ยใครเป็นแฟนแมนยูห้ามพลาดเลยนะครับการไปโอลด์แทรฟฟอร์ดชมแมนยูเจอกับเชลซีรวมไปถึงการไปชมเกมระหว่างแมนยูบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมที่ลอนดอนนะครับถือว่าเป็นทริปที่สาวกปีศาจแดงต้องไม่พลาดครับอย่าลืมครับสนใจทริปไหนก็สามารถติดต่อได้ทาง Real Fan Travel นะครับเป็นทัวร์ฟุตบอลมืออาชีพสำหรับคนชอบดูฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ